สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาขึ้น เขาตะโก วันนี้วันที่ 25 ธันวาคม 2566 ดูลาดเลากันครับ พอดีวันนี้มารถหนักนะครับพอดีผมบรรทุกของมาด้วยวันนี้ ดูลาดเลาสักแป๊บ ตรงนี้เป็นจุดพักรถ ก่อนขึ้นเขาตะโกนะครับ จุดพักรถจะอยู่ซ้ายมือ ถ้าเรามาจากอำเภอ วัฒนานคร มามุ่งหน้ามาที่แยกโคคาน ที่ ขาจะขึ้นอีสานนะครับ ใครเดินทางประจำน่าจะ คุ้นๆ นี่เราผ่านอุทยานแห่งชาติตาพระยาแล้ว วันนี้ผมมารถหนักนะครับ มา ถ่าย คลิปให้ดู วันที่ 25 ธันวาคม 2566 รถก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ นี่ครับ เนินแรกครับ เนินแรกของเขาตะโกนะครับ จะลาดชัน ค่อนข้างลาดชันเลยนะครับ ถ้าไม่จำเป็นนี่อย่าแซงนะครับ ห้ามแซงเด็ดขาด เพราะว่าทางแคบอันตรายนะครับ ใครที่เดินทางประจำที่ ค่อนข้างจะชำนาญเส้นทางแบบนี้ก็ อาจ พี่ๆอาจ จะคุ้นเคยแล้วก็ น่าจะขับแซงได้นะครับ แต่ก็ดูเอา นี่แหละครับ ลับตา โค้งลับตาพอดี เพราะว่ามัน ขึ้นมาแล้วก็เป็น เขาเรียกว่า มันหักศอกหรือเปล่า เลยเนินแรกมาแล้วครับ เขาตะโกจะมี2เนินนะครับ เนินแรกเมื่อกี้ เดี๋ยวมีอีกเนินนะครับ เรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไม่จำเป็นอย่าแซง วันนี้ผมมารถหนักนะครับบรรทุกของเต็มหลังรถครับ เลยมาทำคลิปให้พี่ๆดู ก่อนเดินทาง ไม่กี่วันนี้ครับ พี่ๆบางท่านน่าจะเดินทางวันที่ 27 28 นี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ บางท่านก็ทยอยกลับบ้านกันแล้ว น่าจะติด10 ล้อข้างหน้า ทางก็คือทางเลนสวนนะครับ ค่อนข้างจะแคบ ถ้าไม่จำเป็น เราอย่าแซงดีกว่าครับ เส้นนี้ก็ค่อนข้างอุบัติเหตุเยอะเหมือนกันนะครับ หลายจุดเลยทีเดียว พี่ๆน้องๆท่านใดเดินทางขึ้นมาก็ โปรดระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับสำหรับมือใหม่ หรือว่า ขาประจำ หรือ ทุกๆท่านที่ว่าคุ้นเคยอยู่แล้วก็อย่าประมาทนะครับ อยากให้กลับบ้าน ถึงภูมิลำเนากันทุกคน อยากให้เดินทางโดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะครับ ไปแล้ว โค้งนี่ก็รับตามกันเลย ไปแล้วครับ อีสุขาวครับ ติดคันนี้นี่เองครับ10 ล้อ ไม่จำเป็นจริงๆ จะ ไม่ต้องแซงเลยนะครับ ค่อนข้างอันตรายนะครับ แต่เห็นพี่ๆหลายๆคนที่เขาแซงไปนี่คือเขาบางคนเขาน่าจะชำนาญนะครับ ชำนาญเส้นทางนี้ดี อย่างผมนี่คือผมรถหนัก ก็คือจังหวะผมแซงผมก็ดูให้รอบคอบแล้วก็ ต้องแซงครับ เพราะงั้นมัน ไม่พ้นเนินแน่ถ้าเราไม่แซง เพราะรถเราหนัก นี่ครับอีกเนินครับ ซ้ายมือจะเป็นอนุสาวรีย์ร5นะครับ ไม่ใช่อนุสาวรีย์ร5นะครับ เป็นศาลร5เนินที่2ครับ เขาตะโก นี่นะครับ เนินนี้ค่อนข้างเคี่ยวเลยนะครับ นี่ต้องดันเนินขึ้นไปครับ ดันเนินครับ ถ้าไม่ดันนี่ไม่รอดแน่นะครับ เพราะว่ารถผม บรรทุกของมาเต็มลำเลยครับ ต้องดันครับ แล้วก็ต้องแซงครับ แซงเพื่อให้รอด เขาเรียก หนีแรงดึงดูดหรือเปล่าไม่แน่ใจ ต้อง หนีความลาดชันนะครับ ต้องพุ่งอย่างเดียวครับ ไม่งั้นไม่รอด แต่ก็ไม่แนะนำให้พี่ๆน้องๆ แซงนะครับ เส้นนี้อันตรายมากครับ จะด้วยความชำนาญหรือไม่ความชำนาญก็ ถ้าไม่จำเป็นอย่าแซงเด็ดขาดครับ เพราะค่อนข้างอันตราย ขึ้นมาแล้วครับ ซ้ายมือถ้าปีใหม่ใคร อยากพักรถพักได้นะครับ ซ้ายมือเนี่ย สวยเลยครับ ซ้ายมือ จุดซ้ายมือ ถ้าใคร ขึ้นเขามาได้แล้วคิดว่าไม่รีบนะครับ ไม่รีบปีใหม่นี้ แวะซ้ายมือได้ครับ เป็นจุดเหมือนจุดพักรถเหมือนกันครับ แต่มัน จะรกๆหน่อยนะครับ จอดได้ เดินทางโดยสวัสดิภาพกันทุกคนนะครับ ปลอดภัยทุกคนครับ